ต้นหอมเจ็ดชั้น หอมหมื่นลี้ เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมแรง หอมตลบอบอวนไปทั่วสวน ดอกมีสีขาวแกมเหลือง จะบานออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ต้นหอมเจ็ดชั้น มีความสูงได้ถึง 3 เมตร ต้นเข็มชมพูนุช ออกดอกสีชมพูบานเย็น ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง เป็นไม้ดอกที่ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวน ออกดอกตลอดทั้งปี ตัดแต่งกิ่งจะเพิ่มปริมาณดอกให้ออกได้ตลอดค่ะ งดงามมากเลยค่ะ ปลูกเอาไว้ประดับสวนได้งามมากค่ะ เชิญชมนะคะ ต้นเข็มม่วง มีดอกเป็นสีม่วงหรือฟ้าอมม่วงที่ปลายกิ่ง ออกดอกตลอดทั้งปี เป็นไม้ที่โตเร็ว มีความอึด อดทน ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวน ต้นพุทธพิชยา เป็นพืชในสกุลโมก นำเข้ามาจากประเทศศรีลังกา มีดอกเป็นสีขาวเหมือนดอกพุดทั่วๆไป ออกดอกเป็นช่อกระจุก ช่อหนึ่งมีประมาณ 5-6 ดอก ปลูกเอาไว้เพื่อทางพิธีพุทธศาสนาเหมือนพุดทั่วๆไป ต้นหลิวสีม่วง หลิวม่วง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก เป็นดอกที่มีเสน่ห์ บ้านไหนปลูกไว้มีเทวดามาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ต้นอัญมณีขาว เป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมความก้าวหน้าและสติปัญญา และเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดักจับฝุ่นละอองได้ดี ทำให้อากาศในบ้านในสวนสดชื่น สะอาด สดใสนะคะ มีใบที่สวยงาม สีขาวปนสีเขียวอยู่ในใบค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ หรือฟิโลเดนดอนรวยทรัพย์ มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศบราซิลและอเมริกาใต้ จุดเด่นอยู่ที่ใบ รูปไข่ขนาดใหญ่ เว้าเข้าแบบรูปหัวใจ ขยายพันธุ์ได้ทั้งการตอนกิ่งปักชำยอดและเพาะเมล็ด ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ เป็นไม้มงคลเชื่อว่าช่วยเสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง อำนาจบารมี และโชคลาภด้านการค้าขาย ปลูกเอาไว้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและบ้านเรือน ต้นขนุน มีหลายสายพันธุ์ ที่บ้านเป็นพันธุ์ทองประเสริฐ มีผลขนาดใหญ่ ดก ทวาย ออกดอก ออกผลไทยทั้งปี ออกทีหนึ่งเต็มต้นไม่ต่ำกว่า 10 ลูก เนื้อหนาสีเหลือง หวาน